เมื่อเห็น ทหารกล้าผู้ปกป้องประเทศชาติไทย เป็นในลักษณะนี้เราก็ระลึกถึงเราทันทีปั๊บนะ หนูเป็นพระป่านี่ลูกเนี่ยอยู่อย่าง ทุกข์ทรมานตามป่าตามเขาอยู่ตามโคนไม้บ้างซอกผาบ้างเงื้อมผาบ้างถ้ำบ้าง ภูบ้างป่าช้าบ้าง ก็อยู่แบบทหารเนี่ย ก็ฝึกแบบทหารนี่จะว่าไงอ่ะ พอเห็นทหารปั๊บมันก็เข้ากันได้โดยธาตุนั่น อีกหนึ่งฝึกเพื่อต่อสู้กับกิเลสเตถีต่อสู้กับโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะ อีกหนึ่งฝึกเพื่อต่อสู้กับทหารอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ต่อสู้คนละอย่าง แต่ อากัปกิริยาของร่างกายคล้ายคลึงกัน คือต้องปรับสภาพให้สู้แดดสู้ฝนสู้ลม สู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ทหารเหมือนกันดู ฝึกแบบนี้ เพื่อเอาชีวิตแลกเพื่อปกป้องประเทศชาติไทย พระก็ฝึกเอาชีวิตแลกเพื่อต้องการเป็นทหารนั่นเห็นไหมล่ะ ถึงจะฝึก มีจิตคนละแบบแต่การฝึกร่างกายคล้ายคลึงกัน อยู่ลำบากฉันลำบาก ฝนตกฟ้าร้องก็เปียกปอนฝนอยู่อย่างนั้น มุมานะบากบั่นเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อผลเพื่ออรหัตผล ทหารกล้าก็ฝึกตัวเองให้กล้าให้เก่งเพื่อปกป้องประเทศชาติไทยคนอยู่ในประเทศชาติตั้ง70 ล้าน เราขอชีวิตแลกเพื่อปกป้องคนในประเทศไทย70 ล้าน นั่นนี่คือทางโลก คือทางทหาร ฝึกคล้ายคลึงกันแต่ว่าเจตนาผิดกัน ทำไมฝึกอย่างนั้น มันจะไปฝึกที่ไหนลูกใช่ ฝึกกายฝึกวาจาก็ฝึกใจฝึกจิต ทำให้ฝึกกายแล้วจะไปฝึกจิตได้ไง มันต้องฝึกด้วยกันระหว่างฝึกกายฝึกวาจา ฝึกจิตมันก็ต้องฝึกไปด้วยกันนะลูกนะ ไม่ใช่ว่ากายอย่างใจอย่าง แต่จะบอกว่าอุปนิสัยวาสนาบารมีทิ้งไม่ได้ เคยกินเหล้าก็จะกินเหล้าจนถึงวันตายนั่นแหละอย่าไปว่าเพื่อนนะเพื่อนเป็นพระอรหันต์น่าจะว่าอยู่ พระเจ้าพากินเหล้าเหรอ หรือยังไง อาจจะว่าอ้าว พระท่านทรงฤทธิ์ทรงเดช ในสมัยพุทธกาลที่ไป สู้กับพญานาคเนี่ยท่านก็ทรงฤทธิ์ทรงเดช สู้กับพญานาคเรียบร้อยแล้ว ก็เลยสะกิดกันว่า อะไรล่ะ ไอ้เหล้า อ่อนๆเท่านั้นแหละ อันนี้ก็ซัดเข้าไปที่พระรูปนี้นะ พอซัดเข้าไปแล้วก็โอ้ยเสียพระเลยนะ พระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จเข้าไปนั่นไปบิณฑบาตหรือไงนี่นะไปเห็นพระ นอนเสียพระเลยเพราะเมาเหล้า นู้นแต่ลูกนั่น แต่เวลาแล้วคง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาพระรูปนี้ไปทิ้งน้ำหน่อยก็จะว่า <laughs> ปรุงธรรมสังเวชไหมลูกพิจารณานะลูกนะ เดี๋ยวศึกษามาศึกษาไปช่วงนั้นท่านยังไม่ได้บรรลุมรรคผลนะ ปฏิบัติไปก็ทรงฤทธิ์ทรงเดชแค่นั้นเอง เราพอเราศึกษาดูว่าพระรูปนี้นี่ ในสมัยการที่ว่าเมาเหล้านี่มาจากไหน พอศึกษาไป ช่วงนั้นท่านเพียงทรงฤทธิ์ทรงเดชเฉยๆพอท่านรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาโอ้ท่านก็ปรับสภาพใหม่เลย นะเมาเหล้าเนี่ย เอาไปนอนไว้ก็ยังเอาเท้าไปทางพุทธเจ้า ในพระองค์ยังรับไม่ได้เลย ศึกษาโอ้เราสลดหดหู่นี่ แต่ว่าความเลวทราม ของคนขาดสติพูดอย่างนี้นะลูก ความเลวทรามของคนขาดสติ มันน่าดูไหมลูกเป็นพระเนี่ย เรื่องของเรื่องมันนี่แล้วพวกเรียนมากพวกศึกษามากมันก็เลยไปอย่างนั้นโอ้ยสมัยพุทธกาลนี่ พระสงฆ์ก็ยังเมาเหล้าอยู่ก็จะว่าอย่างนี้ นี่ก็เนี่ยมันก็เหมือนกับละบ้าอะไรล่ะเหล้า องคุลีนั่นแหละ เอาใส่แก้วแล้วก็เอามือจุ่มลงไป ข้อมือหนึ่งนิ้วหนึ่งคุลีหนึ่ง นิ้วหนึ่งประมาณนี้ เพื่อเป็นยา <laughs> จะได้ฝาบาท ฝาบาทใหญ่ๆฝาบาทเบอร์9ก็เท เหล้าเข้าไปแล้วก็เอานิ้วจังดูนี่เป็นยาไหมล่ะ น่าจะจับสึกหมดนะลูกนะ ไม่น่าจะให้มีหลงเหลือที่พวกสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นในศาสนา เห็นไหมก็มาประท้วงกันนะโอ้ยพระเมาเหล้าเฉยๆ จะไปจับสึกยังไม่ต้องปาราชิก พวกเธอนั่นพวกทำลายศาสนา เห็นไหมล่ะพระเมาเหล้าเมายาบ้าเฉยๆยังไม่ต้องปาราชิก พวกตำรวจพวกอันนี้พากันไปจับสึก เหมือนกับทำลายศาสนา ดูที่ลูกเนี่ย ก็เพราะว่าจิตมันเสมอกันด้วยอธรรม นั่นน่ะธาตุเสมอกันด้วยอธรรม มันธาตุเลวด้วยกันมันก็เข้ากันด้วยธาตุเลวนะ อย่างนั้นก็เป็นศาสนาที่กินเหล้าเมาสุราที่ ศาสนาที่มีลูกมีเมียที่ ศาสนาเล่นหุ้นเล่นแชร์ไปที่ จะเอายังไงล่ะ ศาสนานี้ต้องสะอาดสะอ้านธรรมะของเราตถาคตเปรียบเสมือนท้องมหาสมุทรนั่น ซัดซากศพขึ้นสู่ฝั่ง ไม่รับสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็นอันนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วมูจะว่าไงอ่ะ ถ้าไม่มีความเคารพจะบวชมาดีกว่าลูก บวชมาแล้วเป็นภาระให้กับโลกให้กับสงสารให้กับประเทศชาติบ้านเมืองเขาอ่ะ นี่ก็มันที่